ขนาดกว้างเมตรยี่คูณเมตรยี่น่าจะอยู่ประมาณนั้น ช่างผู้ชำนาญงานห้ามแตกนะ
โอ้โหเหี้ยตัวนี้ สูงเกินไปว่าฟ้าทำไมตัวนี้ห้อยสูงเอาหกเหลี่ยมมาดิ อยู่ข้างเนี้ย ข้างหน้าต่างไงตายหน้าต่าง
มันก็เหมือนหลอดตะเกียงสมัยก่อนนะ
ก็สวยดี มันเป็นแก้ว
ใช่เปล่า
แก้วแก้วแก้วไม่ใช่พลาสติก
นี่ปอแปะขายได้ อยู่ศรีราชา เนี่ยซื้อน้ำพริกมาไหมเนี่ย น้ำพริก ฮะน้ำพริก ป่นปลาทูป่นอะไรนะ คืออะไรป่นปลาทูอ่ะ
อันนี้ไฟกิ่งเขานะครับ
ซ้อนเลยก็ได้
ตัวไหนตัวเนี้ย
เป็นเหมือนตะเกียงแต่ยาวประมาณสัก50 เซน ก็ถือว่าสวยดีออกแบบใช้ได้เลย เดี๋ยวจะพามาดูบ้านใหม่ครับ ซึ่งเขตเขาใหญ่เพิ่งเริ่มสร้าง อันนี้พัดลมเพดาน ก็ใบพัดดูสวยดี ไอ้ดาวไลท์ชนิดฝังนะครับ เป็นกรอบมองดูก็เหมือนทะลุ แต่ว่ามันไม่ทะลุหรอกครับ ส่วนนี้เป็นเคาน์เตอร์สำเร็จรูป อ๋อเป็นสองชั้นเลยครับ เรียกว่ามีชั้นเดียวแต่เป็นลิ้นชักสองชั้น เล็กๆหน่อยเตี้ยๆก็ใส่ชั้นในได้ อันนี้เป็น หน้าบานตัวใหญ่ ก็ดูเก๋ไปอีกแบบนะครับแบบนี้ อันนี้ฟิล์มข้างหน้ากระจกยังไม่ได้ลอกออกครับยังไม่ได้เปิดใช้งานยังเป็นพลาสติกหุ้มอยู่ ตอนนี้มาดู ฟอร์เดนของเมืองนอกกับของไทยนะครับ ดูสภาพของไทยก็ จะเป็นสี่เหลี่ยม เล็กๆที่มีฝาปิด เรียกว่าเป็นตัวดักกลิ่นได้พร้อม แต่ว่าของเมืองนอกเขา อันนี้คือตู้อาบ เป็นห้องอาบน้ำว่างั้นเถอะเสร็จแล้วก็มีสายไฟสำหรับเครื่องทำน้ำร้อน ที่สนใจคือไอ้ตัวเนี้ย ปกติฟอร์เดนบ้านเราเนี่ยเวลาอาบน้ำเส้นผมหรือเส้นอะไรขยะมันจะติดตรงรอบของฟอร์เดนไม่ให้น้ำมันไหลลงคือรูมันจะตันก็นี่ของ อันนี้สั่งมา เขาสั่งมาจากสหรัฐอเมริกา เป็นรางยาวเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับตอนนี้เป็นขี้ฝุ่นอยู่ ขยมขยะก็ยังมีอยู่ ก็ เปิดง่ายครับฝาตัวเนี้ย ถ้าเป็นฟอร์เดนของประเทศไทยมันจะต้องหมุนหมุนแล้วมันตรงล็อกถึงจะดึงออกได้เวลาเข้าก็เข้าให้ตรงล็อก แต่นี้ไม่ต้องเลย เขาทำแบบครอบ รูค่อนข้างเยอะ ก็ยกง่ายสะดวกครับนี่ ยกง่ายสะดวกแต่สงสัยอย่างเดียว ทำไมก็ต้องติดตรง คนออกแบบเขาให้ติดกลาง ผนังห้อง กลางพื้นที่ยืนอาบว่างั้นเถอะ ทำไมเขาไม่ดันไปด้านใดด้านหนึ่ง แบบลักษณะอย่างเงี้ย ปกติถ้าเป็นคนไทยก็จะอยู่มุมนะครับมุมใดมุมหนึ่งเพื่อดึงสโลปของน้ำลงไป อันนี้ก็คือ เขาใส่ตรงกลางเลย อันนี้ปิดกันขยะไว้ก่อนไม่ให้น้ำมันลงได้ มันก็น่าจะเป็นอย่างนี้เนาะครับ ถ้าความรู้สึกนะ มันน่าจะอยู่ชิดมุมแล้วก็ หรือว่า แล้วแต่คนชอบก็ไม่แน่ใจ แบบนี้ก็ดีอาจจะยืนอาบแล้วมันก็ลง ตรงๆ ที่เหลือขอบ กั้นตรงนี้เดี๋ยวก็ติดกระจก เห็นเขาว่างั้นนะครับใส่กระจกเป็น ห้อง โซนเปียกกับโซนแห้งแบ่งโซนกัน ปลั๊กไฟ ซ้ายกับขวาเนี่ยเวลาเสียบปั๊บเนี่ยถ้าไม่กดสวิตช์ตัวนี้นะครับมันจะไม่ติดมันจะเป็นตัวสวิตช์ตัดต่อในตัวเลย เนี่ย ถ้าเปิดใช้งานจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าปิดก็จะงี้ไป ก็ถือว่าโอเคครับรุ่นนี้ คือ พูดง่ายๆว่าถ้าใครไม่เคยใช้ประตู ลูกบิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดู ตัวนอกดีกว่า ตัวนอกจะมีไหมเนาะไม่แน่ใจ ไม่มี ตัวนอกเป็นรุ่นบิดล็อก ค่อนข้างเสียงดังนิดนึงครับกำลังก่อสร้าง แต่ประตูห้อง ลูกบิดประตูห้องน้ำนะครับ <coughs> มันไม่มีที่ล็อกนะครับสังเกตดู ตัวล็อกไม่มี แล้วก็ ต้องไฟช่วยเลยครับมันมืด มันเป็นเดือยสกรูเล็กๆนิดเดียว แค่กด เอาใหม่นะครับกดเข้าไป เสร็จแล้วดูตัวนอกนะครับ มัน จะเปิดไม่ได้ แต่พอถ้าอยู่ข้างในนะครับคนอยู่ด้านใน หมุนได้แล้ว ตุ่มเล็กๆนิดเดียวเนี่ยคือที่ล็อกประตูห้องน้ำ มันหมุนได้ครับตัวนี้หมุนคลายออกได้ นานๆไปถ้าคน คือถ้าคนไม่รู้ก็ ไอ้ตัวนี้หายนะครับถ้าตัวนี้หายปั๊บตัวล็อกเดือยเนี่ย อย่างดังเลย ทุกห้องวาง กึ่งกลางหมดทุกอัน อันนี้ตู้อาบน้ำเป็นห้องกระจกอาบน้ำแต่ว่ายังไม่ใส่กระจก